สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้ โชว์ดอกเข็มอินเดีย สวยๆ เป็นไม้ประดับที่เลี้ยงง่ายและก็ออกดอกเก่งมากค่ะ จะออกดอกที่ปลายยอด แล้วก็ทยอยบาน อยู่ได้ทั้งร่มรำไรแล้วก็แดดเต็มวัน อยู่ร่มรำไรก็ออกดอกเก่งเหมือนกันค่ะ ออกดอกง่าย แต่ว่าพอหลังจากที่กิ่งไหนช่อไหนที่ดอกเขาโรยหมดอายุ ก็ตัดแต่งออกไป เขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมา สักระยะหนึ่งก็จะออกดอกที่ยอดใหม่นั้นค่ะ เรียกว่าออกดอกที่ปลายยอดกิ่งทุกกิ่งเลย เป็นไม้ประดับที่เลี้ยงง่ายน่าปลูกอย่างยิ่งค่ะ สีชมพูหวาน ถ้าบำรุงดีๆ ดอกช่อดอกเขานี่ สวยงามมากเลยนะคะ ช่อดอกจะเป็นถ้าต้นไหนที่งามเนาะที่บำรุงดีก็จะ เรียกว่าเหมือนรูปเจดีย์เลย <laughs> ต้องพูดคำนี้แต่ว่า กอนี้เหมือนเขาจะไม่ค่อยได้บำรุงต้นนี้นะคะ ก็เลยออกดอกเป็นแค่กระจุก แต่ไม่ว่าจะยังไงก็สวย แล้วก็เขาไม่ได้ออกพร้อมกัน ข้อดีของเขาไม่ได้ออกดอกพร้อมกัน พอกิ่งนี้โรย อีกช่อหนึ่งก็เริ่มบาน ก็เรียกว่าออกดอกให้ได้เชยชมอยู่ยาวนาน ถ้าตัดแต่งกิ่งแล้วเขาแตกยอดใหม่ก็ออกดอกบ่อย ออกดอกตั้งแต่โคนยันยอดเลยนะคะ จนถึงยอดเลยนะคะ ออกดอกทุกกิ่งเลย เป็นไม้ประดับโชว์ดอกที่น่าปลูกอย่างยิ่งค่ะ เลี้ยงง่ายดอกสวย เข็มอินเดีย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ